สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาทานข้าวกับน้ำพริกนะคะ น้ำพริกอะไร วันนี้ทานน้ำพริกน้ำพริกป่นแห้งนะคะ นี่เลยที่เราเคยลงวิธีการทำนี่ วันนี้จะมากินด้วยมือนะคะ ล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนี่นะคะน้องส้มเองกินได้เลยนะคะ กินด้วยมือนะคะมาครั้งแรกที่ลงคลิปแล้วทานด้วยมือนะคะ มาเลยค่ะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ กินเลยค่ะ นี่แบบนี้ มะเขือ มะเขืออ้อม ไข่ต้ม กินง่ายอยู่ง่าย แบบนี้นะคะ แล้วก็ปั้น <laughs> ผักปัง อร่อย นี่ผักต้มอย่างเดียว หาเท่าที่หาได้ กินมืออร่อยที่สุดเลย อร่อย เฮ้ยมาทำผม คิดถูกไหม สวยขยี้ใจ ข้าวร้อนๆก่อนเหรอ ทำคลิปกินก็ทำให้ถึงที่สุดค่ะ ตั้งใจทำ นี่ครับหมูด้วย คลิปนี้ทุ่มทุนสร้าง เขาบอกเขาในคลิปมีคุณภาพ คลิปนี้มีคุณภาพมาก คลิปนี้มีคุณภาพมีไข่ต้ม มีปลา มีผัก ครบห้าหมู่ คลิปที่มีคุณภาพ แบบนี้ คลิปมีคุณภาพ แซ่บดราม่ามาเยอะๆนะ ล้างมือสะอาดแล้วในมือต้องสะอาด เรียบร้อยค่ะ อร่อยมาก สุดยอด ผักปังก็กินเป็น เพิ่งกินเป็นในวัยนี้เองค่ะ แทนข้าวอร่อย ความอร่อย แคบหมูปะ มันก็มีอื้มด้วยเนาะ ขอให้ของคลิปมีคุณภาพ คลิปกินของน้องส้มมีคุณภาพที่สุดเลย อือหือ ผักต้ม คุณภาพ ครับชาม <coughs> โปะเข้าไป คุณภาพครับจาน ผัก อร่อย กราบขอโทษขออภัยคนที่ไม่ทานมือนะคะ วันนี้น้องส้มก็ มาทำว่าทานมือยังไงนะคะ ทางบ้านเนี่ยเขาเรียกเปิบข้าวด้วยมือแบบนี้ นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย